หงครับมะละกอครับกำลังออกครับมะละกอหน่อย นี่ครับ มะเขือขน มะเขือ เอิกบอกเขาว่ามะเขือขนนี่นะครับที่บ้านจารย์สุขเอิ้นมะเขือขน แดดลมลมตกครับสวัสดีครับพบกับช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับ นี่พามาเบิ้ง มะเขือ โอ้โห ใครอยากได้มาเด็ดเอาได้ครับพี่น้องมากินกับ ตำหุ่งเนาะ ส้มตำครับ เป็นตำหลายบ่ได้ครับ เงินครับ ครับหลายอยู่ครับ นี่โหระพา โอ้มะเขือ ใครจะกินมาเด็ดเอาพี่น้อง โหระพาครับโหระพา กะเพรา กะเพราควายครับกะเพราควาย เอาไปใส่แกงใส่ขัวครับผัดเผ็ด สายป่า มีต้นชูรสนะครับ ชูรส เดี๋ยวไปเบิ้งไปเฮ็ดเมนูกินข้าวแลงก่อนครับผม จะเป็นเมนูยังครับมาเนี่ย
ค่ะพบกับช่องจารย์สุข อีสานไทโส้วันนี้จะมาทำตำทะเล
ตำทะเลโอ้โห
พริก100 เม็ด
พริก100 เม็ด
ไหนไหนนะครับยกสูงๆหน่อยครับ
พริกกี่เม็ด
100 เม็ด
ไหนนะครับยกขึ้นอีกดูครับโอ้โห
โอ
น่ากินมาก้เลยโอเคครับ มีอะไรด้วยครับมีปลาหมึก
แล้ว มีกุ้ง
มีปลาหมึกกุ้งเนื้อหมูเนื้อไก่
อ๋อ
มีกุ้ง
หมู
กุ้งด้วยครับ
นะแพรวาเนี่ย
มีกุ้งด้วย
แพรจับกุ้งแพรจับกุ้งอ่ะ
กุ้งด้วยแล้วก็พริกโอ้โห
จับตู
พริกเยอะมากเลยครับวันนี้
้
นี่กุ้ง
ไหน
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหเดี๋ยวเชฟเพวาจะมา ทำให้กินครับวันนี้
ล้างกุ้ง
เดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อนเดี๋ยวเชฟเพวาจะมัดเฮ็ดให้กินบ่มาเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ้าวโอ้ โอเคเดี๋ยวให้เช
หนูจะเอาน้ำ
ฟหนูขอนเป็นคนทำครับผม เดี๋ยวเชฟหนูขอนเป็นคนทำไหนนะเชฟ ยกให้ดูหน่อยครับ โอ้โห
นี
โอ้โห่ โอเคครับมาแซ่บน้ำจานซุปครับผม
ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับ
หมูยอก็มีเลยใส่
โอเคครับใส่หมูยอหน่อย เดี๋ยวมาติดอ๋อในกำลังแกะอยู่ไหนครับคุณนายแกะยังไงครับ แกะให้ชมหน่อย
ไม่รู้
โอ้ แกะ เอาเปลือกมันออกครับ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามดูด้วยกัน แซ่บๆเลยนะครับมื่อนี้ นะครับ เชฟ
ทำไมไม่เอา เสร็จแล้ว
โอเคครับโอเค เดี๋ยวมาชมด้วยกันอีกทีหนึ่ง
ตัวใหญ่แป๊บนึง
ปล่อยให้เชฟเพิ่นเฮ็ดไปก่อนครับ
เริ่ม
ให้มัน สะดุ้งก่อนครับสะดุ้งไฟก่อน
ลงไป
บ่ต้องใส่หยังเพราะว่ามันเค็ม
บอกโอเค แล้วไอ้ทอดกุ้งของคุณแพรวาไอ้คั่วกุ้งเดี๋ยวยกคนดูหน่อยครับยก
ไม่ใช่พวกกุ้ง
โอ้โห น่ากินจังเลย ขอชิมหน่อยนะ โอเค แซ่บอยู่ครับเดี๋ยวมากินกันนะครับผม
สิให้ อ้ายสิถ่ายบ่แม่สิเฮ็ด
สวย
ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้ กินแล้วครับกินแล้วบัดนี้
มื้อนี้ตำอิหยังก่อน
มากินมัน
ตำทะเลคือ
ตำทะเลครับ
ใส่พริก 100 เม็ด
กุ้ง
ตำทะเลพริก 100 เม็ด
ใส่พริก 100 เม็ด
โอเคครับผมเดี๋ยวมาซิมน้ำกัน
ลองมึงสิแซ่บบ่พี่น้อง กินกับผักน้ำ
เอาแม่ไม่แกะหู
ผักแอมมันจำสุก น้องแอม
ไม่มีข้าวให้หนูเหรอ
แซ่บน้ำกันครับผม
แก้โควิดห้าม ต้นหอม นั่นคือขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง
ไปเลยใส่มือดีกว่า
ไม่แบ่งอะไรใครไม่แบ่งอะไรใครเราก็กินกันครับ แม่หนูจะ
นี่ครับ
ก็
ขอข้าวหน่อยพ่อค่ะ น้ำจิ้ม ขอข้าวหน่อย
ไม่เอา ก็น่าจะกินของ
นี่ขาวข้าวมาเนี่ย
ข้าวหม้อเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย
แซ่บจีดจัด กินผักอะไร จานสุก
แซ่บอยู่ มากินมันกันนะครับ
หนูกินกับเปลือก
มันหยุด
เอาเปลือกมันนะ
ซีซัด
แซ่บๆหลายมาเลย
น้องแซ่บอีหลี
เมนูพิเศษมาเลย
วันหยุด
ข้าวแข็ง
ข้าวแข็ง
ระวัง
ตามด้วยต้นหอม
อร่อย
แซ่บปะ
อร่อย
อร่อยจัด
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยไหม
ลองจิ้มสิ
มามามาพี่น้องมากินน้ำกันมาเลย
กุ้งตัวใหญ่ แซ่บ
เอาช้อนใหม่หรอ ช้อนใหม่ช้อนใหม่
ร้อนเหรอ เอาลูกอ่ะ
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
แซ่บ
เอาโค้กไว้ด้านล่างเลย ไว้ตรงนี้ ห้าม
มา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 ครับ
ยูทูบเบอร์
กำลังเสิร์ฟ ตามทะเลก่อน
ลองหัวกุ้งไหมจ๊ะ
ตามไปปิดท้ายด้วยรายการน่าจะเป็นข้าวเหนียว
แล้วก็นี้
ใส่
แซ่บ
อร่อยมากเลย ลองกิน
ต้นหอม
เป็นไงรสชาติ
แซ่บนัว
แซ่บปะ แซ่บปะทิ้น
มันแซ่บมันเผ็ด เราพริก100 เม็ด พี่น้อง
น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มเผ็ดๆอร่อย
หมูยอก็แซ่บ
กุ้งพี่น้อง ภาษา
ก็ สุดยอด
กินจัด รสจัด เผ็ดได้หลาบต้องกินเผ็ด
อร่อย
เนาะ
ก็แซ่บมันเผ็ด
ร้อนไหมต้องไปกินโตๆแล้วแหละ
ซีซัด
อร่อยเยอะ
เผ็ด
แม่อร่อย
อ่า
น้ำตาล
อืม
กุ้งใหญ่มากเลย เนื้อแน่น
นั่งกินขวด
เนื้อแน่นมาก
เผ็ดสิสัดแล้วพี่น้องเอ้ย จัดจานนะ
น้ำจิ้มตัวนี้ก็อร่อย
ตัวว่านเราบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ กินให้มันเผ็ดไปเลยไม่ออกไปเลย มันจึงแซ่บ
ลุ้นเนื้อขาวอร่อย ลองซิมหัวกุ้งเหรอ
จิ้มหัวกุ้งให้บาก่อน
แล้วมือ
โอเคแล้ว คลิปนี้ครับ จบไป คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เมนูหน้าค่อยว่ากันไหม นี่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุข นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ